มีอาวุธร้ายแรงชนิดหนึ่งที่กำลังซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบ ในห้องนั่งเล่นของคุณน้อณวินาทีนี้เลยครับ มันไม่ใช่ปืนผาหน้าไม้ ไม่ใช่รถถัง และไม่ใช่ความขัดแย้งที่กำลังปะทุอยู่ตามแนวชายแดนที่คุณกำลังเฝ้าติดตามข่าวด้วยใจระทึกในทุกๆวัน แต่อาวุธร้ายที่ว่านี้ตลกร้ายเหลือเกินที่มันกลับกลายเป็นหน้าจอทีวีสี่เหลี่ยมมอ ที่กำลังส่งเสียงรายงานข่าวร้อนแรงอยู่ตรงหน้าคุณนั่นเอง และสิ่งที่มันกำลังโจมตีอยู่ ไม่ใช่เขตแดนของประเทศไหน แต่เป็นหัวใจดวงน้อยๆ ที่กำลังเต้นอยู่ในหน้าอกของคุณเองครับ คุณเชื่อไหมครับว่า ในขณะที่คุณนั่งนิ่งๆ อยู่บนโซฟา สายตาจดจ้องอยู่กับตัววิ่งข่าว และภาพความตึงเครียดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ภายในร่างกายของคุณเอง ก็กำลังเกิดสงครามขนาดย่อมๆขึ้นเช่นกัน ความดันโลหิตของคุณกำลังไต่ระดับสูงขึ้นอย่างเงียบเชียบ เส้นเลือดของคุณกำลังหดเกร็งแน่น เหมือนสายกีตาร์ที่ถูกขึงจนตึงเปรียะ และพายุฮอร์โมนความเครียดกำลังโหมกระหน่ำทำลายเซลล์ในร่างกายคุณทีละนิด สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เราจะไม่มาคุยเรื่องการเมือง เราจะไม่มาวิเคราะห์ว่าใครผิดใครถูกในความขัดแย้งข้างนอกนั้น แต่วันนี้เราต้องมาคุยกันถึงเรื่องความเป็นความตาย ความจริงข้อหนึ่ง ที่หมอโรคหัวใจอาจจะไม่ค่อยมีเวลามานั่งอธิบายให้คุณฟังอย่างละเอียด นั่นคือเราจะเอาตัวรอดได้อย่างไร เราจะปกป้องชีวิตของเราเองได้อย่างไร ท่ามกลางกระแสข่าวร้ายที่โหมซัดสาดเข้ามาทุกวันแบบนี้ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกใจสั่น แน่นหน้าอก หรือมีอาการปวดหัวตุบๆแวบขึ้นมา เวลาดูข่าวภาคค่ำคลิปวิดีโอนี้คือห่วงยางช่วยชีวิตที่คุณต้องเกาะไว้ให้แน่นเลยครับ และตั้งใจฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ ผมมีของขวัญพิเศษสุดๆ เป็นเคล็ดลับ 30 วันใจสงบกายสบาย ที่ผมออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จิตใจไวต่อข่าวสาร ผมจะมอบให้ฟรีๆสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบจนถึงวินาทีสุดท้ายเท่านั้น ส่วนตอนนี้ถ้าคุณยังรักและหวงแหนจังหวะการเต้นของหัวใจตัวเอง ถ้าคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน ไม่ใช่กลายเป็นภาระให้พวกเขาต้องมาเฝ้าไข้ ช่วยกดไลค์คลิปนี้ และแชร์มันออกไปทันทีให้กับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณ ที่กำลังกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เพราะข่าวบ้านเมือง การกระทำเล็กๆของคุณในตอนนี้ อาจจะช่วยชีวิตใครสักคนไว้ได้ในวันนี้เลยนะครับ เอาละครับ ลองมาดำดิ่งไปกับเรื่องราวนี้พร้อมๆกัน ลองนึกภาพผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงสมชาย ลุงสมชายปีนี้อายุ 68 ปี เป็นข้าราชการเกษียณที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และเป็นแบบอย่างที่ดี เหมือนกับชายไทยวัยเกษียณทั่วไปที่ยังคงห่วงใยบ้านเมือง ลุงสมชายมีกิจวัตรประจำวันที่ขาดไม่ได้ คือพอถึงเวลา1 ทุ่มตรง ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ แกต้องรีบมาเปิดทีวีช่องประจำเพื่อดูข่าวภาคค่ำ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ข่าวเรื่องชายแดนกำลังเข้มข้น ลุงสมชายแทบจะเอาหน้าเข้าไปสิงอยู่ในจอทีวี แกกังวลกับสถานการณ์บ้านเมือง แกนอนคิดไปต่างๆ นานา ถึงเหตุการณ์เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น ความกังวลนั้นฉายชัดออกมาทางร่างกาย แกจะชอบเดาะลิ้น จิบปา ขาสั่น ดิกดิก และคิ้วขมวดเป็นปม ป้าสิลี ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก เห็นสามีเครียดแบบนั้นก็ได้แต่ชงน้ำขิงร้อนๆมาให้ แล้วบอกให้แกไปพักผ่อน แต่ลุงสมชายก็ปัดมือปฏิเสธ แกบอกว่าเกิดเป็นลูกผู้ชายต้องรู้เรื่องบ้านเมืองจะให้นอนหลับลงได้ยังไง ในเมื่อสถานการณ์มันหน้าสิ่วหน้าขวานขนาดนี้ แล้วในที่สุดสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คืนหนึ่ง หลังจากดูข่าววิเคราะห์เจาะลึกเรื่องการเคลื่อนไหวทางทหารจบปุ๊บ ลุงสมชายก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมากลางหน้าอก เหมือนมีใครเอาค้อนปอนมาทุบลงไปแรงๆ ความเจ็บปวดแล่นร้าวไปที่แขนซ้าย ลามขึ้นไปถึงกรม เหงื่อกาแตกพลักๆ ทั้งที่แอร์ในห้องเย็นเฉียบ แกฟุบลงไปกองกับพื้นตรงหน้าทีวี ที่ยังคงมีเสียงผู้ประกาศข่าวเจือยแจ้วอยู่ เสียงไซเรนรถฉุกเฉินดังแหวกความเงียบสงัดของหมู่บ้าน พาลุงสมชายส่งโรงพยาบาลท่ามกลางความแตกตื่นของลูกเมีย หมอวินิจฉัยว่าแกมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน สาเหตุเกิดจากความดันโลหิตที่พุ่งสูงขึ้นกะทันหัน บนพื้นฐานของโรคหลอดเลือดหัวใจที่มีอยู่เดิม ซึ่งถูกกระตุ้นด้วยความเครียดจัด โชคยังดีที่ลุงสมชายถึงมือหมอทันเวลา แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือสุขภาพที่ทรุดโทรมมาลงอย่างหนัก และความหวาดผวาที่ฝังใจ เรื่องราวของลุงสมชายไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันเป็นภาพสะท้อนของคนสูงวัยชาวไทยนับล้านคนในตอนนี้ เรากำลังอยู่ในยุคที่ข่าวสารเดินทางไวกว่าแสง แต่ธรรมชาติกลับเล่นตลก ร่างกายของเรา หัวใจของเรา มันยังวิวัฒนาการไม่ทันความเร็วของข้อมูลมหาศาลขนาดนั้น เมื่อคุณดูข่าวการปะทะ ข่าวความขัดแย้ง สมองของคุณ โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา ซึ่งทำหน้าที่จัดการกับความกลัว มันแยกไม่ออกหรอกครับว่าอันไหนคืออันตรายจริงๆที่อยู่ตรงหน้า และอันไหนเป็นแค่ภาพในจอทีวีสำหรับสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเรา ภาพรถถังงอ เสียงไซเรน หรือเสียงถกเถียงกันดุเดือดในทีวี มันส่งผลเท่ากับว่าคุณกำลังยืนประจันหน้ากับเสือโคร่งตัวมหึมาในป่าทึบ ทันทีที่รับรู้ สมองจะสั่งการสัญญาณเตือนภัยสีแดงไปทั่วร่างกาย ต่อมหมวกไตของคุณจะถูกกระตุ้น ให้ปลดปล่อยฮอร์โมนมรณะ2ตัวออกมาอย่างบ้าคลั่ง นั่นคืออะดรีนาลีนและคอร์ติซอลเข้าสู่กระแสเลือด ขอผมอธิบายกลไกตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับ เพราะการรู้ทันศัตรูคือด่านแรกของชัยชนะ อะดรีนาลีนจะสั่งให้หัวใจคุณเต้นเร็วขึ้น แรงขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ เตรียมพร้อมสำหรับปฏิกิริยาสู้หรือหนี แต่ปัญหาก็คือ คุณกำลังนั่งอยู่บนโซฟานุ่มๆ คุณไม่ได้จะวิ่งหนีไปไหน และไม่ได้จะลุกขึ้นมาสู้กับใคร พลังงานมหาศาลนั้นจึงไม่มีที่ไป มันเลยย้อนกลับมาทำร้ายผนังหลอดเลือดของคุณ ดันให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกัน คอร์ติซอลที่ได้ฉายาว่าฮอร์โมนความเครียด ก็จะไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และกดการทำงานที่ไม่จำเป็นอย่างระบบย่อยอาหาร หรือภูมิต้านทาน ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแค่แป๊บเดียวก็คงไม่เป็นไร แต่เมื่อคุณเสพติดข่าวสาร เมื่อคุณเปิดทีวีทิ้งไว้เป็นเพื่อนทั้งวัน ระดับคอร์ติซอลในเลือดของคุณจะสูงค้างเติ้งอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับคุณเอาหนังยางไปแช่ในน้ำกรดนั่นแหละครับ นานวันเข้าหลอดเลือดของคุณก็จะแข็งเปราะและแตกง่าย และตรงจุดที่เปราะบางเหล่านั้น คราบไขมันที่เกาะอยู่ก็รอวันที่จะหลุดออกมา เมื่อมีแรงกระตุ้นทางอารมณ์กลายเป็นลิ่มเลือดอุดตัน นั่นคือทางด่วนสายมรณะที่พาไปสู่อาการเส้นเลือดในสมองแตก หรือหัวใจวายคาห้องนั่งเล่น แล้วเราจะทำยังไงดีครับ จะให้ปิดหูปิดตาไปอยู่ถ้ำไม่สนโลกเลยเหรอ ไม่ครับ ผมไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนั้น ในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก ผมเข้าใจดีว่าความต้องการที่จะรู้เท่าทันสถานการณ์บ้านเมืองเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวข่าวครับ ปัญหาอยู่ที่วิธีที่เราเปิดรับมันต่างหาก เราต้องการกลยุทธ์เอาตัวรอด เราต้องการเกราะป้องกันเพื่อปกป้องหัวใจของเราจากกระสุนข่าวสารพวกนั้น และข่าวดีก็คือ ผมได้รวบรวม 3 วิธีที่ง่ายแสนง่าย แต่ได้ผลชะงัดนัก โดยอ้างอิงจากทั้งการแพทย์สมัยใหม่และภูมิปัญญาโบราณ เพื่อช่วยให้คุณทำสิ่งนี้ได้ วิธีเอาตัวรอดข้อแรก และเป็นข้อที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณจำให้ขึ้นใจ คือเทคนิคที่เรียกว่า สมอเรือแห่งลมหายใจ ฟังดูเรียบง่าย แต่ห้ามดูถูกมันเด็ดขาดนะครับ ลมหายใจคือสายใยเส้นเดียวที่เชื่อมต่อระหว่างจิตสำนึกกับระบบประสาทอัตโนมัติของคุณ เวลาคุณดูข่าวเครียดเครียด ลองสังเกตตัวเองดูสิครับ ลมหายใจของคุณจะสั้น ถี่กระชั้น หรือบางทีคุณอาจจะเผลอกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้ส่งสัญญาณผิดๆไปบอกสมองว่า เรากำลังตกอยู่ในอันตราย และวงจรความเครียดก็จะหมุนวนต่อไป เพื่อตัดวงจรนี้ทันที คุณต้องกระตุ้นเส้นประสาทเวกัส ซึ่งเปรียบเสมือนผู้บัญชาการความสงบในร่างกาย ผมอยากสอนให้คุณทำแบบฝึกหัดการหายใจแบบพิเศษ ที่เรียกว่าหายใจแบบ 4 7 8 นี่ไม่ใช่การหายใจเล่นๆ แต่เป็นยาคลายเครียดจากธรรมชาติขนานเอก วิธีทำเป็นแบบนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มรู้สึกใจสั่น เพราะข่าวในทีวีให้ทำทันที เริ่มจากหายใจออกทางปากให้หมดปอด ทำเสียงฟู่เบาๆ จากนั้นปิดปากแล้วหายใจเข้าช้าๆผ่านจมูก นับในใจ 1-4 กลั้นหายใจค้างไว้ นับ 1-7 ช่วงนี้สำคัญมากครับ เพราะเมื่อคุณกลั้นหายใจ ออกซิเจนจะมีเวลาซึมซับเข้าสู่กระแสเลือด และสมองจะได้รับสัญญาณว่าต้องช้าลง สุดท้าย หายใจออกทางปากให้หมด ทำเสียงฟูยาวๆ นับ 1-8 ให้ทำวนแบบนี้ 4 รอบติดต่อกัน ทำไมต้องเป็นเลข4 7 8 ตัวเลขพวกนี้ไม่ได้สุ่มขึ้นมานะครับ สัดส่วนนี้บังคับให้คุณต้องจดจ่ออยู่กับการนับ ทำให้จิตใจของคุณหลุดออกจากเนื้อหาข่าวเครียดชั่วคราว ยิ่งไปกว่านั้น การหายใจออกที่ยาวเป็น2เท่าของการหายใจเข้า จะไปกระตุ้นระบบประสาทที่ช่วยให้ผ่อนคลายอย่างรุนแรง ทำให้ชีพจรเต้นช้าลง ความดันลดลง และกล้ามเนื้อคลายตัวทันที ให้มองว่านี่คือเบรกฉุกเฉินสำหรับหัวใจคุณครับ ผมเคยสอนวิธีนี้ให้กับคุณลุงทหารผ่านศึกท่านหนึ่ง ที่แกมักจะนอนไม่หลับเพราะภาพจำสมัยสงครามผุดขึ้นมา เวลาดูข่าวสู้รบ แกเล่าให้ฟังว่าหลังจากลองทำแค่วัน3วัน พอเพลงเข้ารายการข่าวปุ๊บ แกจะทำแบบฝึกหัดนี้โดยอัตโนมัติเหมือนเป็นปฏิกิริยาตอบสนอง ผลก็คือแกยังรับรู้ข่าวสารได้ แต่ด้วยจิตใจที่นิ่งสงบเหมือนผิวน้ำในตุ่มหลังบ้าน ไม่มีความรู้สึกร้อนรนกระวนกระวายเหมือนก่อน คุณเห็นไหมครับ เราควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนไม่ได้ แต่เราควบคุมลมหายใจของเราเองได้ 100% และเมื่อคุณคุมลมหายใจได้ คุณก็กุมชะตาชีวิตของคุณเองได้ครับ แต่ลำพังแค่ลมหายใจ อาจจะเป็นแค่ด่านแรกในระบบป้องกันภัยของเรา วิธีเอาตัวรอดข้อที่2 เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณเติมเข้าปากทุกวัน โบราณว่าโรคภัยเข้าทางปาก แต่หารู้ไม่ว่ายาอายุวัฒนะ ก็เข้าทางปากได้เช่นกัน ในช่วงวันที่ตึงเครียดแบบนี้ แทนที่จะคว้ากาแฟแก้วโปรด หรือชาแก่ๆ ที่มีคาเฟอีนไปกระตุ้นหัวใจให้เต้นรัวและเพิ่มความวิตกกังวล ผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับน้ำทิพย์ฉบับบ้านๆ ราคาไม่แพง แต่สรรพคุณในการดูแลหัวใจนั้นวิเศษสุดๆ นั่นก็คือชาดีบัว ผสมพุทธราจีน และเกากี้ ขอผมเล่าตำนานของสูตรนี้ให้ฟังหน่อย สมัยก่อนในร้อในวัง บรรดาหมอหลวงมักจะใช้ดีบัว หรือไอ้ต้นอ่อนสีเขียวเล็กๆ ที่แทรกอยู่ในเม็ดบัวนี่แหละครับ มาปรุงยาแก้โรคหงุดหงิดฟุ้งซ่าน นอนไม่หลับและใจสั่น ให้กับเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เวลาที่มีเรื่องราชการบ้านเมือง ให้ขบคิดจนปวดหัว ตามตำราแพทย์แผนไทยและจีน ดีบัวมีรสขมอฤทธิเย็น มีสรรพคุณช่วยดับพิษร้อนในหัวใจทำให้จิตใจสงบ เหมือนสายฝนเย็นฉ่ำที่ตกลงมาดับไฟกองใหญ่ที่กำลังเผาไหม้ใจคุณนอ แต่ครั้นจะกินแต่ดีบัวอย่างเดียว รสขมของมันอาจจะกลืนยากไปหน่อย และความเย็นจัดอาจจะไม่เหมาะกับผู้สูงวัยที่ท้องไส้เย็นง่าย เราเลยต้องมีองครักษ์พิทักษ์กายมาช่วยอีกสองแรง นั่นคือพุทธราจีนและเก๋ากี้ พุทธราจีนจะช่วยบำรุงเลือด เพิ่มพลังลมปราณ ทำให้น้ำชามีรสหวานกลมกล่อมมอ ส่วนเก๋ากี้ช่วยบำรุงตับและไต ทำให้ตาแจ่มใส เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่ต้องเพ่งสายตาดูทีวีนานๆ สูตรการชงชานี้ ง่ายแสนง่ายจนใครๆก็ทำได้ในครัวที่บ้านครับ แค่หยิบดีบัวแห้งประมาณ 3 กรัม ถ้าจะให้ดีต้องคั่วให้หอมก่อนเพื่อลดความเย็นลงหน่อยนะครับ ใส่พุทธราจีนหั่นแว่นสัก 5 ลูก และเก๋ากี้อีก 1 ช้อนชา ใส่ลงในกาน้ำชา เทน้ำเดือดจัดๆลงไป ปิดฝาทิ้งไว้สัก 15 นาที เวลาเทออกมา คุณจะได้น้ำชาสีทองอำพัน กลิ่นหอมละมุน รสหวานปะแล่มปะแล่มของพุทธราจีน ตัดกับรสคมจางๆที่ปลายลิ้นของดีบัว ลองจินตนาการดูสิครับ ช่วงค่ำๆแทนที่จะถือกระป๋องเบียร์หรือแก้วกาแฟ คุณนั่งเอนหลังสบายๆบนเก้าอี้หวาย สองมือประคองถ้วยชาอุ่นๆ ไอความร้อนจากชาแผ่ซ่านสู่อุ้งมือ กลิ่นหอมสมุนไพรลอยมาแตะจมูก พอคุณจิบเข้าไป สารสำคัญในดีบัวจะรีบซึมเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยขยายหลอดเลือดฝอยอย่างอ่อนโยน ทำให้ความดันโลหิตค่อยๆ ลดลงอย่างนุ่มนวล มีงานวิจัยบอกไว้ว่า แค่กิริยาการค่อยๆ จิบชาร้อนๆ มันก็คือการบำบัดจิตใจในตัวมันเองแล้วครับ มันบังคับให้คุณต้องใช้ชีวิตช้าลง ต้องหายใจลึกๆ เพื่อดมกลิ่น ทำให้คุณละสายตาจากความตึงเครียดหน้าจอทีวีได้ ผมมีคนรู้จักคนหนึ่ง ชื่อป้าหน่อย อายุ 70 กว่าแล้ว แกเป็นความดันสูงมานาน และขี้ตกใจง่ายมาก ตั้งแต่ผมแนะนำสูตรนี้ให้ แกก็จะชงชาดีบัวพุทธาจีนดื่มทุกวันตอนดูข่าว แกบอกผมว่าแปลกมากเลยพ่อคุณ พอได้จิบชาเข้าไปแล้ว มันเหมือนตัวเบาๆ ใจมันนิ่งขึ้น ข่าวข้างนอกจะวุ่นวายแค่ไหน แต่ใจเรามันเย็นเหมือนน้ำในคลองเลย แกยกให้กาน้ำชานี้เป็นเกราะวิเศษกันภัยให้แกเลยครับ ดังนั้นพรุ่งนี้ลองแวะไปร้านขายยาจีนหรือซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้าน ซื้อวัตถุดิบพวกนี้มาติดบ้านไว้เถอะครับ ราคามันถูกกว่ายาความดันเม็ดหนึ่งตั้งเยอะ แต่คุณค่าที่มันมอบให้จิตใจของคุณ ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆเรามีอาวุธคือลมหายใจเรามีโล่คือชาสมุนไพรแต่แค่นั้นยังไม่พอครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีการเข้าสู่สนามรบ วิธีเอาตัวรอดข้อที่3ที่ผมจะบอกต่อไปนี้ต้องอาศัยความใจแข็งและวินัยสักหน่อยแต่รับรองว่าเห็นผลทันตาผมเรียกมันว่า ยุทธการนาทีทองล้างพิษปัญหาใหญ่ที่สุดของเราไม่ใช่การดูข่าวครับแต่คือการดูแบบไม่ลืมหูลืมตาดูแบบแช่ยาวหลายบ้านชอบเปิดทีวีทิ้งไว้เป็นเพื่อนแก้เหงาตั้งแต่เช้ายันค่ำเสียงผู้ประกาศข่าวเสียงไตเติ้ลรายการเสียงโฆษณามันกรอกหูเราซ้ำๆซึมเข้าสู่จิตใต้สำนึกสร้างความเครียดแฝงที่กัดกินเราไม่รู้ตัว ยุทธการนาทีทองล้างพิษท้อทำงานบนหลักการจำกัดและควบคุม กติกาง่ายมากครับอนุญาตให้ตัวเองดูข่าวหลักๆได้แค่วันละ2ครั้งครั้งละไม่เกิน20นาทีพอ เช่นดูข่าวเช้าตอน6โมงกับข่าวค่ำตอน1ทุ่มนอกเหนือจากเวลานั้นให้ปิดทีวีหรือเปลี่ยนไปดูรายการบันเทิงดูละครย้อนยุค ดูสารคดีสัตว์โลกน่ารักน่ารักแทนทำไมต้อง20นาที นักจิตวิทยาพิสูจน์มาแล้วครับว่าหลังจากรับรู้เรื่องลบๆติดต่อกันเกิน20นาทีสมองจะเริ่มล้าและเข้าสู่โหมดวิตกกังวล การดูต่อจากนั้นไม่ได้ทำให้คุณรู้อะไรเพิ่มขึ้นหรอกครับมีแต่จะเติมความกลัวและความสับสนเข้าไปให้มองว่าข่าวสารก็เหมือนพริกขี้หนูครับใส่หน่อยๆก็ชูรสแซ่อีหลี่แต่ถ้ากินเข้าไปทั้งกำแสบท้องจนไส้กิ่วแน่นอนแถมในยุทธการนี้ผมขอแนะนำให้ใช้หลักดูอย่างมีสติ คือเวลาดูอย่าแค่นั่งอ้าปากค้างรับข้อมูลให้เตรียมใจไว้โต้แย้งด้วยพอได้ยินข่าวร้ายชายแดนน่ะให้บอกตัวเองในใจเลยว่า นี่คือข้อมูลให้เรารู้ไว้เฉยๆไม่ใช่เรื่องที่กำลังเกิดในบ้านเราตอนนี้เราปลอดภัยครอบครัวเราปลอดภัยคาถาบทง่ายๆนี้มีอิทธิพลมากในการแยกความรู้สึกของคุณออกจากเหตุการณ์มันช่วยให้คุณรักษาความเยือกเย็น ของผู้ชมเอาไว้แทนที่จะ ร้อนรนเหมือนเป็นผู้ประสบภัยเสียเองเคล็ดลับอีกอย่างคือห้ามดูข่าวสู้รบข่าวฆ่าแกงกันภายใน2ชั่วโมงก่อนเข้านอนเด็ดขาดแสงสีฟ้าจากจอทีวีบวกกับสารความเครียดที่ค้างอยู่คือศัตรูตัวฉกาจของการนอนหลับ แล้วคุณก็รู้ดีว่าสำหรับคนวัยเราการนอนหลับคือทองคำ นอนไม่หลับคืนเดียววันรุ่งขึ้นความดันสวิงขึ้นลงน่ากลัวเชียวครับ เอาเวลาทองก่อนนอนไปฟังเพลงบรรเลงเย็นๆสวดมนต์ไหว้พระหรือคุยเล่นกับลูกหลานผ่านไลน์ดีกว่าให้ภาพสุดท้ายก่อนหลับตาเป็นภาพของความสุขสงบไม่ใช่ภาพรถถังหรือการประท้วงผมรู้ครับว่าการเปลี่ยนนิสัยที่ทำมาเป็น10ปีอย่างการดูทีวีเนี่ย มันไม่ง่าย คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเหมือนจะตกข่าวเหมือนขาดอะไรไป แต่ลองถามตัวเองดูสิครับว่า การรู้รายละเอียดเรื่องการปะทะที่ชายแดนเพิ่มขึ้นอีกนิด มันคุ้มไหมกับการที่เส้นเลือดในสมองของคุณต้องเสี่ยงที่จะแตกคำตอบคือไม่คุ้มเลยครับ ไม่มีข่าวไหนสำคัญไปกว่าลมหายใจของคุณ ความสงบสุขของคุณคือของขวัญล้ำค่าที่สุดสำหรับครอบครัวและสังคมในตอนนี้ เมื่อคุณแข็งแรง อารมณ์ดี ลูกหลานก็ทำงานได้อย่างสบายใจ นั่นแหละครับ คือการรักชาติที่แท้จริงของผู้สูงวัย มาเจาะลึกเรื่องวิทยาศาสตร์สมองกันอีกนิด คุณจะได้เห็นภาพว่าทำไมวิธีนี้ถึง work กอ ในสมองเรามีระบบคัดกรองข้อมูล เปรียบเหมือนยามเฝ้าประตู ถ้าคุณเอาแต่จดจ่อกับคำว่า สงคราม ขัดแย้ง อันตราย เจ้ายามคนนี้ก็จะถูกสั่งให้มองหาแต่ภัยคุกคามอ ผลก็คือคุณจะมองไปทางไหน ก็เห็นแต่อันตราย ได้ยินเสียงประทัดจุดแก้บนก็นึกว่าเสียงระเบิด สะดุ้งโหยงไปหมด การจำกัดเวลาดูข่าวและฝึกผ่อนคลาย คือการสอนเจ้ายามคนนี้ใหม่ว่า ขอบใจนะ แต่ฉันเลือกความสงบ นี่คือกระบวนการเลิกยาเสพติดทางอารมณ์ ซึ่งต้องใช้เวลาและความอดทน แต่รางวัลที่ได้คือวัยชราที่สมองใสปิ๊ง ร่างกายแข็งแรง และจิตใจเบิกบาน กัลยาณมิตรครับ เราผ่าน 3 วิธีรอดตายมาแล้ว คือหายใจเพื่อตัดความเครียด ดื่มชาสมุนไพรบำรุงภายในและสร้างวินัยข่าวสารป้องกันภายนอก แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด คุณรู้ไหมครับว่า ความกังวลจริง ๆ แล้วมันคือพลังงานที่อั้นอยู่ เวลาคุณดูข่าวชายแดน คุณห่วงชาติบ้านเมือง ห่วงพี่น้องร่วมชาติ เป็นจิตใจที่ประเสริฐมากครับ แต่มันเกิดจากความรักชาติและความรับผิดชอบ แต่พอพลังงานนั้นไม่ได้ถูกระบายออกมาเป็นการกระทำมันจะย้อนกลับมากัดกินใจเราเอง แล้วจะระบายออกยังไงคำตอบคือการเชื่อมโยงและการแบ่งปันครับ แทนที่จะนั่งหน้าเศร้าเฝ้าจอทีวีคนเดียว เปลี่ยนความห่วงใยเป็นบทสนทนาดีๆสิครับ ลองนึกภาพดู ตอนเย็นๆ แทนที่จะนั่งจับเข่าคุยเรื่องใครแพ้ใครชนะน่าเครียด คุณชวนเพื่อนรุ่นเดียวกันไปเดินออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ เดินไปคุยไป แลกเปลี่ยนเคล็ดลับดูแลสุขภาพ หรือเล่าความหลังสมัยหนุ่มสาวอย่างมีความสุข วิทยาศาสตร์ยืนยันแล้วว่า การได้เจอหน้าค่าตา ได้พูดคุย ได้หัวเราะ ร่างกายจะหลั่งออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความรักความผูกพัน ซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตของฮอร์โมนความเครียด พอความรักมาความกลัวก็กระเจิงหายไปครับ ขอเล่าเรื่อง ป้าหน่อยให้ฟังอีกนิด ป้าหน่อยแกอยู่คนเดียว ลูกหลานไปทำงานกรุงเทพกันหมด แรก ๆ ที่ข่าวชายแดนเริ่มแรง แกกลัวมาก กลัวสงคราม กลัวความวุ่นวาย ความดันแกสวิงขึ้นขึ้นลงลง บางวันพุ่งไป180จนต้องหามส่งโรงพยาบาล พอไปนอนโรงพยาบาล แกถึงได้คิดได้ว่า ความกลัวนี่แหละ จะฆ่าแกตายก่อน ฆ่าศึกบุกซะอีก พอออกจากโรงพยาบาล แกเปลี่ยนใหม่ แกไม่ดูทีวีคนเดียวแล้ว แกไปสมัครเข้าชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน ทุกเช้าแกไปรำไทเก๊ก รำไม้พลองกับเพื่อนๆ ช่วงพักเบรก แทนที่จะคุยเรื่องการเมืองเครียดเครียด แกชวนคุยเรื่องหลานๆ แลกเปลี่ยนสูตรน้ำพริก หรือคุยเรื่องปลูกต้นไม้ริมรั้ว ป้าหน่อยค้นพบว่า พอแกเอาใจไปจดจ่อกับสิ่งสวยงามเล็กๆรอบตัว เมฆหมอกแห่งความกลัวจากข่าวสารระดับชาติมันจางหายไปเอง แกบอกผมว่าเพิ่งรู้นะหมอ ความสงบสุขมันไม่ได้อยู่ในจอทีวี แต่มันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก และรอยยิ้มตอนเช้าของเรานี่เอง คำพูดนั้นของป้าหน่อยกลายเป็นเข็มทิศนำทางให้คนไข้ของผมหลายคนเลยครับ และตอนนี้เรามาคุยเรื่องจิตวิญญาณในมุมวิทยาศาสตร์กันบ้าง นั่นคือพลังแห่งความกตัญญูรู้คุณ ฟังดูเป็นนามธรรมใช่ไหมครับ แต่ฟังผมก่อน เวลาที่คุณมัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่ขาดหาย สิ่งที่น่ากลัว อย่างสงคราม โรคระบาด สมองคุณจะตกอยู่ในสภาวะขาดแคลน และกระตุ้นสัญชาตญาณการเอาตัวรอดออกมา ตรงกันข้าม ถ้าคุณฝึกขอบคุณสิ่งรอบตัว สมองจะถูกบังคับให้สแกนหาเรื่องดีๆ ขอบคุณนะที่วันนี้ฉันยังหายใจได้คล่อง ขอบคุณที่น้ำพริกปลาทูมื้อเย็นอร่อยมาก ขอบคุณที่ลูกๆยังปลอดภัยดี ทุกครั้งที่คิดขอบคุณมันเหมือนยาบำรุงขนานวิเศษให้ภูมิคุ้มกัน มันช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ผมขอแนะนำการบ้านเล็กๆ ให้คุณนอทุกคืนหลังจากปิดทีวี ย้ำนะครับว่าปิดก่อนนอน 2 ชั่วโมง ให้หยิบสมุดเล่มเล็กๆ มาจดเรื่องดีๆ 3 อย่างที่เจอในวันนี้ ไม่ต้องเรื่องใหญ่โต แค่แดดอุ่นๆตอนเช้า หรือรอยยิ้มของแม่ค้าขายแกงถุงก็ได้ การจดบันทึกนี้ช่วยเปลี่ยนทิศทางความสนใจของสมอง จากภัยคุกคาม มาเป็นความปลอดภัย เชื่อผมเถอะครับ การหลับหลังจากคิดเรื่องดีๆ จะหลับลึกและฝันดีกว่าการหลับไปพร้อมกับภาพรถถัง และปืนผาหน้าไม้ล้านเท่า คุณเห็นไหมครับ สุขภาพดีไม่ใช่แค่การไม่มีโรค แต่มันคือความสมดุลของกายใจและสังคมในโลกที่ปั่นป่วนแบบนี้ การรักษาใจให้นิ่งและกายให้อุ่น คือสมบัติล้ำค่าที่สุด คุณเปลี่ยนทิศทางลมไม่ได้ แต่คุณปรับใบเรือของตัวเองได้ วิธีการที่ผมแบ่งปันวันนี้ตั้งแต่หายใจ 4-7-8 จิบชาดีบัวพุทธาราจีน สร้างวินัยการดูข่าว ไปจนถึงการหาเพื่อนคุยและการขอบคุณสิ่งดีๆ คือวิธีปรับใบเรือนาวาสุขภาพของคุณให้แล่นฝ่าพายุข่าวสารไปได้อย่างปลอดภัย ผมรู้ครับหลายคนอาจจะบ่นว่าพูดง่ายแต่ทำยากใช่ครับการเปลี่ยนแปลงมันยากเสมอโดยเฉพาะในวัยนี้แต่ลองมองดูสิ่งที่คุณเอาไปเสี่ยงสิครับโรคหลอดเลือดสมองหรืออัมพฤกษ์อัมพตอไม่ได้พรากแค่ชีวิตแต่มันพรากศักดิตรีของความเป็นมนุษย์เปลี่ยนเสาหลักของบ้านให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ต้องพึ่งพาคนอื่นไปตลอด นั่นคือสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดดอเพราะฉะนั้นความพยายามของคุณในวันนี้วินัยของคุณในวันนี้คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่คุณมอบให้ตัวเองและคนที่คุณรัก อย่ารอให้ต้องไปนอนพะงาบพะงาบบนเตียงคนไข้แล้วค่อยมาพูดคำว่ารู้งี้เลยครับ และตามสัญญาที่ให้ไว้ตอนต้นคลิป ผมมีของขวัญพิเศษสำหรับคุณนอผู้ที่มีความอดทนและรักสุขภาพที่อยู่กับผมมาจนถึงวินาทีนี้ผมตั้งใจรวบรวมข้อมูลทำเป็นคู่มือชื่อเมนู30วันใจสงบกายสบายนี่ไม่ใช่แค่รายชื่อกับข้าวครับแต่เป็นแผนที่สุขภาพแบบละเอียดที่รวมเอาอาหารช่วยลดเครียดคุมความดันและบำรุงหัวใจ ปรับรสชาติให้ถูกปากคนไทย วัตถุดิบหาง่ายในตลาดบ้านเรา และราคาสบายกระเป๋าวัยเกษียณอ ในเล่มยังมีตารางฝึกหายใจและตารางกิจกรรมประจำวันที่ทำตามได้ง่ายๆนี่คือความตั้งใจของผมและผมขอมอบให้คุณฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายกติกาง่ายนิดเดียวครับเลื่อนลงไปที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้แล้วพิมพ์คำว่าฉันต้องการเมนู30วันพิมพ์ให้ถูกนะครับว่าฉันต้องการเมนู 30 วันเดี๋ยวทีมงานของผมจะจัดส่งคู่มือฉบับนี้ไปให้ถึงมือคุณเลยอย่ารีรอครับพิมพ์ลงไปเดี๋ยวนี้เลยถือซะว่าเป็นการให้คำสัญญากับตัวเองว่านับจากวันนี้ฉันจะเป็นนายของสุขภาพตัวเอง ฉันจะไม่ยอมให้ข่าวร้ายๆมาบงการชีวิตฉันอีกต่อไป ก่อนจากกันวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดสุดท้าย ชีวิตคนเรามันสั้นนักและมันสวยงามเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับความกังวลที่ไร้ประโยชน์เอาเวลาทองที่เหลืออยู่ไปรักไปแบ่งปันไปมีความสุขกับลูกหลานดีกว่าครับพรมแดนประเทศอาจจะมีตึงเครียดบ้างสงบบ้างแต่พรมแดนระหว่างความเป็นและความตายนั้นเปราะบางเหลือเกิน จงปกป้องดินแดนที่สำคัญที่สุดนั่นคือร่างกายและจิตใจของคุณอย่าให้ผู้รุกรานหน้าไหนไม่ว่าจะความเครียดความกังวล หรือโรคภัยไข้เจ็บก้าวข้ามพรมแดนนั้นเข้ามาได้ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถ้าสิ่งที่ผมเล่ามันเข้าไปสะกิดใจคุณช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาทแต่เป็นพลังใจมหาศาลให้ผมทำคลิปดีๆออกมาเพื่อสังคมต่อไป และที่สำคัญช่วยแชร์คลิปนี้ไปในไลน์กลุ่ม ไปหน้า Facebook ส่งให้ลุงข้างบ้าน ส่งให้ป้าที่ต่างจังหวัด ส่งให้ทุกคนที่คุณรู้ว่าเขากำลังเครียดกับข่าวบ้านเมือง ไม่แน่หรอกครับ แค่การกดแชร์ของคุณครั้งนี้ อาจจะช่วยให้ใครสักคนรอดพ้นจากเส้นเลือดในสมองแตกในคืนนี้ก็ได้ การให้ปัญญาคือการให้ชีวิตครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง และกดรูปกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เราจะกลับมาเจอกันในหัวข้อที่น่าสนใจต่อไป ทั้งเรื่องข้อเข่า เบาหวาน และเคล็ดลับ การใช้ชีวิตวัยเก๋าอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่สดใส ใจเป็นสุข กายแข็งแรง และปัญญาแจ่มใส สวัสดีและพบกันใหม่ครับ